สวัสดีครับ จากร้านเจนยู Racing Shop ครับอูซางยูสหัสขันธ์ครับผม มี FC หลายท่านทักเข้ามานะครับ ผมว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับต่อวิธีต่อ รีเลย์พัดลมไฟฟ้านะครับ ผมวิธีต่อ พัดลมไฟฟ้านะครับ ในตัว 1.9 ตัวเก่านะครับ ผมที่ประมาณ2020 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ อันตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ สายพัดลมไฟฟ้า ต่อพ่วงดีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็นดีเลย์พัดลมไฟฟ้านะครับ เขากะต่อ สายดีเลย์เขาจะมีแถมมาให้นะครับ ต่อใส่กับพัดลมไฟฟ้า แล้วก็จากดีเลย์ มาเข้านี้นะครับ สายนี้มันจะเป็น เข้าไฟตรงนะครับ เป็นไฟตรงนะครับ จากดีเลย์มา เป็นไฟตรงนะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นสายสวิตช์ on นะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายสวิตช์ on นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ หลาย หลายๆท่านหลายๆ FC ทักมาว่า แล้วสายแรงดันน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนครับของ 1.9 ตัวเก่านะครับ เส้นนี้นะครับ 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 นี่ครับ เส้นนี้ครับ เป็นเส้นนี้นะครับ ผมได้บัตรจีได้พันไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เส้นนี้ก็เขา เส้นนี้เขาไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ on นะครับ เป็นสายสีขาวเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ เส้นนี้จะเป็นไฟ เป็นสายเขาแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคนะครับ บางท่านต่อเขา สวิตช์ on ต่อเขาตรงสวิตช์ on เลยนะครับพอเปิดสวิตช์ on ขึ้น พัดลมทำงานนะครับ อันนี้ต่อเขาสวิตช์ on คือกันครับ แต่ว่า ต่อผ่านแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องจังติดนะครับ เปิดสวิตช์ on บ่ติดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เบิ่งครับ เปิดสวิตช์ on บ่ติดนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันติดบ่ ติดนะครับ รถสตาร์ทจังติดนะครับ ผมก็แบบ ที่ผมว่านี่นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ เด้อ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ โอเคครับ จุ๊บๆ